สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมฟาร์มไข่ไก่ไข่เล็กๆนะครับ ของร้านนนโตเกียวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไข่ไก่มีมีไข่ไก่แจ้ลูกนึงด้วยนะครับ สีขาวๆเดี๋ยวเราจะเก็บไปทำตีแป้งนะครับ แล้วก็ไปใส่ในโตเกียวนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นแป้งที่ใช้ในขนมโตเกียวนะครับ เราตีกันสดๆเลยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปภาคต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราเก็บไข่ที่จากไก่ไข่ที่เราเลี้ยงเองมาแล้วนะครับ เรามาตีแป้งแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำโตเกียวนะครับ ส่งให้กับลูกค้าทางช่องทางออนไลน์นะครับ สั่งไส้กรอกหมูสับมาสองชุดนะครับ เดี๋ยวเราทำเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็คือทางร้านนนโตเกียวนะครับ จะเลี้ยงไก่ไข่เองด้วยนะครับ แต่ก็เริ่มเลี้ยงในปริมาณที่น้อยก่อนนะครับ แล้วก็จะนำไข่ไก่ที่เราเลี้ยงนะครับ มาตีแป้งมาใส่ในขนมโตเกียวนะครับ เช่นโตเกียวจัมโบ้นะครับ โตเกียวจัมโบ้ก็จะใช้ไข่จากไก่ไข่ที่บ้านของเราเองนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปรวมให้นะครับ นี้เราก็ใส่หมูสับนะครับ อ้าวลืมใส่ไส้กรอกหนึ่งอัน เหยาะซอสนะครับ แล้วก็โรยพริกไทยนิดนึงนะครับ ใส่ซอสพริกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราทำการม้วนต่อเลยนะครับ ครับโตเกียวเราเสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนนโตเกียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ